เป็นหยังเนาะพี่น้อง
เย้มาเด้อมา
ห้องเฮ่เฮ่เฮ่อยู่
เย่เย่เย่
แบบครับผม
พอแล้วเด้อจ้าเด้อ
ผึ่งอีตันรสชาติดีรสชาติหวานเนาะเลือด
แม่นี่อุ้ยก่อนี่ล่ะ
ตัวนี้สุดยอดเลย
อือนั่นออกมาหมดเลย เพิ่นอันนี่แม่อ้ายเพิ่นบ่ค่อยมีดินปานใดตัดน้อยๆเอาเด้อ
มีตับเต่า สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
บ่อฝนสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยครับผมวันนี้พอกันอยู่บ้านจรัส อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับผม มากับสาวเดือนวันนี้มาเลาะป่าเขามาลึกพี่น้องมอไซค์ขี่เขามา เดี๋ยวมาลุ้นลุ้นในกันครับผมสิมานเห็ดอย่างเนาะ
จ้ะ
ลุ้นในกันเลยครับผม
ไปค่ะ
พอแล้วครับผม สาวเดือนพอแล้ว สิ่งที่ตามหา อืม
ตับเต่า
แต่ว่าพอท่านอันนี้เนาะเดือนเนาะยังอยากแห้งกำลังน้อยครับผม
ว่าท่านนี่ กำลังขึ้นจ้ะ
นี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ยังงามอ่ะ
เห็นเห็นเราจากดอกนี่สองสามดอกเนาะ
สามจ้ะ
ยังยากพี่น้อง้
โอ ยดอกดำปื้อเลยขึ้นใหม่เด้อค่ะนี่
อืมอ่อนๆด้วยครับนี่
นี่อ่อนๆเลย
อีกดอกนึงครับผม
ป้าดดอกนี่เดี๋ยว
หน่อยแห้งดอกนั้น
โอ้ย
ขึ้นกำลังขึ้น
จักบ่ฮู้ว่าเหยียบบ่ได้
นี่อีกดอกนึงครับผม ตับเต่า
แนมเบิ่งบ่บ่แนมเบิ่ง
ยังยากเนาะมือเนาะ
คักๆบ่ได้เลย
หามันสิ
เฮ้ยงามเฮียงจ้ะพันใหญ่เนาะ
เมียน
ตับเต่าใหญ่เด้อค่ะนี่
ตับเต่าใหญ่ครับผมหาบางสุดเลือดมีอีกละ แค่ละ บ่ขึ้นดอกสามดอกนี่ ตับเต่าใหญ่เพิ่นจะขึ้นหมูตัว พออีกดอกนึงแล้วครับผม
อืม
อืมบานผู้มือนี่
เพิ่นออก ออกเหมือนเพิ่นออกสันเป็นสัญญาณหน่อยเนาะ
แมน
ออกเตือนจังซี่นะคะ
นี่น่าสิเป็น นิหารเนาะออกก่อนเขา
แม่น แม่น
อืมตัวใหญ่ เราเดินพอที่ตับเต่าครับผม
โอ้
ขึ้นใหม่ๆเลย
เฮ็ดเต่า ตามหาจะละเมื่อย
อืมตามหาจนเหนื่อยนะเดือนเนาะ
หลายจุดแฮง
หลายจุดอ่ะเดี๋ยวมาที่
อุ้ยแม่ง โอ้ย ของแสบเด้อแต่นี่วาย
ดอกอ่อนๆอยู่เนาะไอ้มีมุม
งง อืม
เป็นหยังเนาะพี่น้อง
เย้มาเด้อมาเด้อ
ห้องเฮ่เฮ่เฮ่อยู่
เย่เย่เย่ เย่เย่เย่
ยังสะเดือนพอแล้วบ่
ออกแล้วหาจนพอเมื่อยจังว่า
โอ้ยตื่นมาจนว่า
โอ้ย ประมาณสิบตัว
จักดอกกำลังขึ้นเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
แน่เห็นอยู่น่ะ
อื้ออื้อเดี๋ยวสิเอานี่ออกเด้อ
เคลียร์พื้นที่ก่อน
เหยียบไปย่างกระดอก เอาออกมาได้ว่ามันซื้อมาให้เนี่ย เอาเครือเอาให้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ตัวดอก
ตามหาจุดเก่าเนาะเสาเดือนเนาะ
แม่แต่นี่พี่ว้า
เคยเอาเคยเอามาหลายเทื่อแล้วครับคุณ
จุดนี่เหรอค่ะเพิ่นออกคือเตาค่ะ
แต่ว่า สภาพ สภาพแวดล้อมเปลี่ยน
เปลี่ยน <laughs> แม่น
ปลาเปลี่ยนจำหมายบ่ได้ย่างหาจนว่าเหนื่อย
โพดหน่อยๆก็ใหญ่หมด
เนาะ เปลี่ยนไม่หมดเนาะ
แม่นจ้ะ
พี่น้องเต็มเลยนี่
เยอะนี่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 
นี่ครับผม
โอ้ย
พี่กำลังขึ้นโอ้ย
มาน่ะจ้ะวุ้ยอ้ายมาเบิ่ง
นี่กำลังขึ้น
มา
ปาดสุ่มยุม
นี่ โอ้ย
อุ้ยนี่เด้อเดือน
เหยียบด้วยนี่อย่าเหยียบเลยเด้อ
นี่นี่นี่ใส่ท้องนี่
อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบนี่นี่นี่
นี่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  นี่นี่เปิดเบิ่งใส่ท้องนี่เบิ้ง เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
โอ
โอ้้ยของแสบครับผม
โอ้ยพอแล้วเด้อจ้าเด้อ
ผึ่งอีตันรสชาติดีรสชาติหวานเนาะเดือน
แม่นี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 ่
อุ้ยเต็มเลยมาเหนียว
ไอ้
อุ้ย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 สุดยอดพี่น้องคุณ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 
โอ้ดิ ไล่ระดับเลยจ้ะพี่
ไปตับตับเลยไปตับตับเลย
พี่โอ้ยอ้าวหนาม
เอาน้ำ
พี่พี่
คุณ
โอ้ย
คุณคุณอุ้ยไปตับตับเลย เปิดที่เสะเดือนที่ไต่ต้องนี่แหละ เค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 
จกจกจก
ยาได้ยาได้ ลองล้มคาซี่ปางงางนะ
นี่ไงเล็กๆอยู่
เปิดดีๆเปิดดีๆ
นี่เด้เป็นซับ
เหยียบไปหน่อยเหยียบไปหน่อยเปิดเบิ้งที่ข้างล่างเปิดข้างล่างนี่
ตะเหยียบ ตะเหยียบเลย
ข้างล่าง
ข้างล่างบ่มีจะเป็น
เห็นปะ
แม่นจ้ะ
ปาดเป็นหมูเลย
แยมไปเห็นต่างหลายๆบ่
ไปให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อครับผมเบิ่งนี่กันก่อนหลายบ่หลายเนาะค่อยเก็บนี่กัน
หาก่อน
จุดนี้ นี่แหละมาก็เสาเดือนสุดนั่นนั่นอุ้ยสองตาเลยออกไปนี่มองนี่
วันนี้รอบสองคนไหวเมดเอาบ่ทัน
มาหลบสองวายที่หมด ไปแห้งเต็มเต็มบริเวณเลยพูดหอดล่างครับผมพูดพูดแม่นหมดละเดี๋ยวสิพาเก็บครับผม นะพี่น้อง สาวเดือนพร้อมแล้ว
มาจ้ะ ตาพี่ปูมา
เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยครับผม ลุยนับในกันครับผมจักดอก
นี่ อุ้ยกำลังเสียบเลยซ้ำนี่
อุ้ยกำลัง กรุบกรอบ
กรอบ
นี่อ่ะเดี๋ยว
อุ
สุ่มลง้
ย
นี่พี่น้องอุ้ย
อุ้ย
ดอกหน่อยมัน
สานี่ หนักเอา โอ้ยแหกหมานให้ละเด้อจ้ะพี่น้อง ปีหกเจ็ดเด้อค่ะนี่
ปีหกเจ็ดเริ่มต้นตับเตา กำลังขึ้นเดือนเนาะ
นี่นะคะ
เฮ้ยจะตับเลยพี่น้องเลยครับผม พี่เอาพี่ก่อน
เออ โอ้
เป็นใกล้เด้อย่างเงี้ยมือดีๆ
แม่นเพิ่นดอกดำด้วยจ้ะแม่นยัง กัดบ่ค่อย
แต่เพิ่นเกินเนาะอุ้ย
อุ้ยก่อนี่ล่ะ
ก่อนสุดยอดเลย
อือนั่นออกมาหมดเลย เพิ่นอันนี่แม่อ้ายเพิ่นบ่ค่อยมีดินปานใดตัดน้อยๆเอาเด้อค่ะ
นี่ตับเต่าเพิ่นสิเกิดจากผิวดินเลย
อืม
บ่ได้เกิดจากล่างเด้ตับเต่าแม่นตับเต่าอีตัน
แม่นตั้มน้อยๆกันนี่แหละ
นี่หากคนนี้น้อยครับผม
เตาอีตันค่ะ
นี่ ก็คือตับเต่าใหญ่
เป็นเตา แม่นจ้ะ
ตับเต่าใหญ่นี่เพิ่นสิขึ้นแบบ ดินแน่นนะ
ตับหกนี่แหละหัก
นี่สู้น้อยๆกับลมเด้ครับผมนี่ตับเต่าหน่อย เหยียบเด้อเดือน
อีสิหันเหยียบเองนะนี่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 กายเห็นบ่ที่กายเธอนี่
อย่างฝนตก
ฮะ
ฝนตก
อ้าว
ฝนตกสวยเลยไปเอ้า
โอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบ
เหยียบได้นั่นเต็มเลย
อ้าวหมูหนึ่งก็ได้แกงแล้วค่ะ
เลยแกล้งครับผม
โอ้ย
ผัดแซ่บนี่ ผัดกะเพราเลยครับผม ผัดแบบเครื่องในไก่เลยนอกเสะเดือน
แม่นจ้ะ
แซ่บบ่ผลมักจะไปผัดไม่ค่อยแกล้งเลยครับผมมักผัด เดี๋ยวจะดึงแป๊บนึงลงข้างล่าง้ก่อน
โอ ย
อย่างดีระวังตกไปข้างล่าง
เอ้าฝนตกเหรอ
ตกคนลิ้นเนาะ คุณครับผม สุดยอดเลย
เสียง
แสงแดดดิ
อือหือ
สุดน้อยๆไปไหนดอกลมเลย
บางงา
หากฉันหากเพื่อนกด
นี่
เห็นบ่นี่เลย
ก็เป็นตรงนี้
อุ้ยผุนดอกหนึ่งใกล้มาแล้วอู้สองสามตัวนั้น
เห็นแล้ว กระตุกแต่คอยยางยางลง
สี่โอ้ทั้งเทิงคุณ
คือคักจะจะ
โอ้เดี๋ยวเราขึ้นเทิงเนาะ
เห็นบ่นี่ดอกนี้มา
เอาเห็นดูเอาเลย
อืมเบิ่ง
ขึ้นยากแห้งเด้อพี่น้องไทยเดี๋ยวใกล้เนี่ยครับผม
นี่ มามามาเอาข้างผีก้อนให้เม็ดก่อน
อ่ะมา เอาบริตอบกล่องเลยเดินยาวเลยเด้อ อาจจะตาไล่แน่ขอโทษขออภัยด้วยครับผม ไม่อยากตัดช็อตมาสะเดือนเนาะ
แม่น
ให้เบิ่งยาวๆกันเลย
นี่ อุ้ยดอกนี้ใหญ่เติบ อืมฮะ
นี่นี่ดิบางใหม่ๆอยู่เห็นบ่
ไหนโอ้โอ้โอ้บ่เห็น
อุ้ยเขาทำหาดีเลย
แม่นแม่นมีอีกหรือบ่
นี่ค่ะค่ะ
เปิดมึง โอ้อีหลี
นั่นเห็นบ่
นี่ปีนทองเลย
นั่นเห็นบ่บอกแล้วตัวนั่นเห็นบ่พุ่น
นี่ นี่จ้ะ
สู้ถึงหงายทองเลยเด้เพิ่น
โอ้
จะค่อยหาเบิ่งอีกเนาะ
อืม
เก็บไปเรื่อยๆก่อน
คุณเดคุณเดคุณเด
นั่นเห็นบ่เห็นบ่ว่าแล้วตัว
คุณคุณคุณ เห็นไปเรื่อย
บริเปิดหาบริเคลียร์หานี่
อืม นี่จ้ะ
เห็นบ่โอ้ย
อืม หาละหน้าองหนึ่งคือบ่เห็น
แต่ต้องอยู่แล้ว
มันเป็นยังหน่อยอยู่
ไม่เป็นไรถึง
โอ้
เพิ่งกับบริเคลียร์เพิ่งได้ทำงานเนาะ มามาแล้วพี่ก่อน เดี๋ยวสิลง
ฝน ตกแห้งเด้อ
ฝนก็อยู่ฝนตกแห้งด้วยฝนเด้อ
ให้ลูกเก็บเห็ดก่อนกำลังมาพอหาจะเลาะจนเมื่อย
เข้าช่วงฤดูฝนแล้วเนาะ
อุ้ยน่ะแห้งมาเหลือแห้งแต่เบาแห้งแต่แห้ง
เอาเลยกัน
โอ้
ฝนแห้งมาเลยแล้วเด้อ
นี่ นี่
คุณครับผมหมูเดียวพี่น้อง
แค่จุดเดียวหมูเดียว
นี่ หมูเดียวเลย
คันพอหมูใหญ่นี่อุ้ยเต็มตา
แม่นหาอีกซะเดือนหาอีกหูยังมีอยู่ตรงนี้
บ่พอใส่ดอกค่ะ ไป
พอแล้วครับผม ตัวทั้งที่บ้าน
ฉันบานหน่อย บ้านก็แกงได้นาน
งามอยู่
โอ้นี่เอาออกค่ะเพิ่น
ผัดกะเพราหมูแดง
โอ้ยไหวเป็นเสียง
ได้ตับเต่าได้อีตันจังซี่ เมนูผัดต้องมาครับผมคันเป็นเบาฝนเลยครับมักขนาด
หอมยังหอมอยู่
หาบางเดือนไม่ต้องหนาเนาะ
แม่นค่ะ
เรียบหายากแฮง เอาสรุปผลงานครับผมกลับบ้านแล้ว เสียงฝนทะเดือน
เสียงฝนเอาเร็วๆ
แมน อ้าวแล้วกัน
เสียงฝนติดตกใส่
อุ้ยมาอย่างแห้งเลยพุ่น
มันจะได้เห่า ร่มหรือฝน
มาแล้วฝนก็คัก
มา
ไปกลับบ้านมาเอาลงมาข้างล่างดิ
นี่ค่ะได้แกงอยู่เนาะ
เอาลงมาข้างล่างนี่เนี่ยผมเห็น
เอา
สูงแห้ง
นี่จ้ะ
นี่ครับผมผลงานมือนี้มามาซ่อมมือมา
จ้ะ
<coughs> มาซ่อมมือนี้ถึงตะเปาด้วยครับผมนี่ถือว่ามันสุดยอดพี่น้อง
หาหลายจุดที่เคยพอแต่เพิ่นบ่ออกค่ะ มาจุดนี้
นี่ก็ได้ได้พัดอยู่เนาะสะเดือนเนาะ
แม่นจ้ะมาจุดนี้เพิ่นออกให้ได้ <laughs> ให้ได้ให้ได้แกง
นี่ ได้แกล้งไปพัดอยู่
แม่นค่ะ
มาแล้วมาอย่างแห้งเลยไปกลับบ้านเนาะ
ไป
กลับบ้านแล้วครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปเร็วๆ
มากับสายฝนเลย กลับบ้านพร้อมสายฝนเลยเปียกที่เก่า
โอ้ยเม็ดบักใหญ่เลยบาน